โอ้โห แล่นตัดหน้ากู ผีอิหยังคือโหดแท้วะ เหลี่ยมดิบหายเลยผีนะ โอ้โห ไปขอนไม้อีก ตายกู ตายกู เหลือตั้ง 1,000 กว่าเมตร โอ้โห โอ้ เกือบตาย โอ้ย โอ้โห 800 ลูกพี่ 800 700 กูบ่เอาก็ได้วะ เหี้ย แม่งเยอะจัด อุ้ย หลุดเสย โธ่ โชคดี ตามต้นไม้กู ได้ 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 400 บ่ได้ไกลเลยนี่ อุ้ย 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 ไอ้สัตว์เอ้ย 200 เมตรนะ เลือดแตกซัวซัว